สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยหลอยกินครับพี่น้อง มื้อนี้มากินเมนูแบบ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ต้มยำหยังก่อนน้องเนย
ต้มยำหนัง
ต้มยำหนังครับ เอาแบบ มันเพิ่นเคยเฮ็ดบ่ล่ะ เบิ่งพี่น้อง ต้มยำหนัง เบิ่งครับ เครื่อง เป็นตาแซ่บหลายครับ แล้วก็ใส่อันนั้นนะครับ ใส่อันหยังก็
คนอร์
แบบแซ่บพี่น้อง เอ้า พี่น้องมาครับ บ่ว่าพี่น้องทางไกลทางไกล สปป.ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซีย มาเลเซีย มาแซ่บๆนำบ่าวน้อยครับผม ผักก็มีส่ำนี่แหละพี่น้อง เป็นต้มเนาะน้องเนยเนาะ เช้าวันหยังก็
เช้าวันเสาร์
แม่นครับ เช้าวันเสาร์ แล้วก็สิได้หยุดยาวเนาะบาดนี้เนาะ หยุดยาว 4 วันด้วย แจ่วพี่น้อง แจ่วกับแจ่วขมๆ เข้ากันบ่
เข้า
เข้าหรือไม่เข้า
ซิมก่อน
อย่าบอกได้ว่าอาจจะ <laughs> อาจจะ คำว่าอาจจะคืออาจจะไม่เข้าหรืออาจจะเข้า
เข้าอยู่
มา มานี่ลงมือเต็มที่เลย ติบข้าวพร้อม จะคำฮองท้องแน่ เอากระติบใหญ่
ข้าวเหนียว
ฮองท้องพี่น้อง ฮองท้องพี่น้องก็สิว่าคือสิเฮ็ดโพดแท้สิว่าเนาะ เห็นแล้วกินหนึ่ง เป็นตาแซ่บแฮงไหม นี่แหม พี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง แบบดึงๆเลย ปกติแล้วอะบ่เคยได้กินเนาะ แบบว่าต้มยำ เป็นคลิปแรก ที่น้องเนยว่ากินแล้วแซ่บ เพราะว่าหยังก่อนน้องเนย
มันน้ำยำแซ่บ
เป็นคลิปแรกที่น้องเนยว่าแซ่บ ทดสอบจากการเอาหนังมาต้มแล้วก็ลองเบิ่งเนาะ พอมันแซ่บแล้วก็เลยมาเฮ็ดพี่น้อง เบิ่ง นี่แหละพี่น้อง
อืม
เป็นสีเผ็ด
อืม
ๆ เนาะ ใส่พริกเยอะเกินไปมั้ง เอ้า เขาไม่ป่าปะ มาแบบเรียวๆ แล้วเนาะ มาแม่ มาแม่
หม่องนี้เย็น หม่องนี้ร้อน หม่องนี้อุ่น อันนี้เป็นข่า
แซ่บเลย เป็นเมนูที่แปลกใหม่แม่นบ่
เพิ่งเคยกินเทื่อแรก ปกติแบบลวกจิ้มแจ่วแล้วก็แล้ว
แม่น
กับแกงใส่ขี้เหล็ก
แต่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พู้นนะ เซากินข้าวเลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแฮง เอ็นพี่น้อง เหมือนกับเอ็นเนาะ แต่บ่แม่นเอ็นเนาะ อีหยังนี่ ข้าวติดปาก ข้าวติดปากแนมบ่เห็นเลยครับในกล้อง เพราะว่าน้องเนยขาวแฮง ถ้าแม่นติดปากผมนะครับ บ่งบอกเลยว่ามันตัดกัน สีขาว แต่ว่าอากาศก็เป็นเย็นๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
เอามื้อเช้านี่ก็ฝนตกนะ ฝนริน
สังเกตเบิ่งพี่น้อง มันขึ้นไข่ เอามาแม่ครับ มาแม่ มาเร็วๆ กำลังลงคลิปนี่ ต้มยำหนังไงนี่ มา มา มา
เดี๋ยวดิ ต้มปลาค่อใหญ่
เอาไปปลาค่อใหญ่
ปลา
ไผบอกมันไป ไผบอกมันไปออกจากสระ
สร้างโศกก็ไปปล่อย แม่พ่อโลกโศกก็ไปปล่อยไว้หนองสา
โอ้ย มันแล้ว
โอ้ย ข่อยยินกว่าแล้วจังมาแค่เดียวก็บ่ถึงหนึ่ง เพื่อสิแล้ว
เพื่อนได้ มา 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 มา
เอา เอา
ไฟจับสวนบ่ถึง
ก็นี้เด้ นั่งกินข้าวหวาบๆ นี่ ใส่กินหยัง
แล้วแล้ว
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานครับพี่น้อง <laughs> ชื่อสร้างหยังเกาะ สร้างหยังเกาะ
สร้างหยัง สร้างใต้ สร้างใต้
เออ สร้างใต้ครับ ผู้ใดอยากติดต่องานก็สามารถเติมหยังเกาะ
ต่อเติม
ต่อเติมภายในภายนอก ครับผม
โอ้ย
ช่างตายต่อเติม
เฮ็ดมันก็เป็นตาอยู่ตั้งแต่แรกพุ่น ตั้งแต่เพิ่นพากันเฮ็ด บ่อยากเว้านะ เว้ามันก็ผิดกันพี่น้องกัน
พอดีลงคลิปแล้วก็มาพอดีเลยพี่น้อง
น้องอายก็เกลียด
เนาะ ตอนบ่ลงคลิปแล้วก็บ่มาเด้ <laughs> เอิ้นกินน้ำก็บ่กินพร้อมเลยนั่น
ใครในแต่แนวปิด
หืม แนวแก้ข้าวครับ
โอ้ย จักสิเฮ็ดหยัง
โทรไปถามเพิ่นนะครับ
เออ จักหน่อยสิโทร ไปสร้างไว้นั่งนั่นโทร กระบอกกระเบื้องปูนน่ะ เดี๋ยวจะไปถามอยู่ เพิ่นเห็นข้อนี้มันมีปะ
อืม
กูบ่เห็นเอากระบะปูนใส่
น้ำก็แซ่บ
ก็แบบเรียวๆ เลยเนาะ พี่หนูเนาะ <laughs> โอ้ พี่น้อง
ไข่ไม่ใช่ไข่
เก็บเอาไปใส่แกงเห็ดเผาะ
สร้างเพิ่นมาหาแล้ว ฮะ
ใส่เห็ดเผาะ
ใบมะขามใส่เห็ดเผาะ
แกงเผาะมันก็ไม่รู้
ถุงอยู่อันน่ะ ข้างเทิงหน้าต่าง มองหน้าต่างเป็นถุง
นั่นแม่นมันข้างหลังวะฮะ
ใส่มาใส่หมกม่วงจะมาขนาด
เอาไหมล่ะ เอาไหม
ว่า
เบิ่งแน่มันน่ะเต็มหน้าห้องเลยนั่น บ่ผู้ใดกิน
จังว่าเน่าค่าห้อง โอ้ เน่าค่าทุ่งอยู่
บ่มีผู้ใดกินกันยังวะ อ่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ตอนน้องพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยลอยกินและก็น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เดี๋ยวฝากไปเฮ็ดงานต่อครับ ไปละ
บ๊ายบาย แซ่บ